Hyperloop คือรถไฟที่วิ่งได้เร็วกว่าเครื่องบิน เป็นเหมือนยานอวกาศบนทางเรียบ ที่จะเปลี่ยนการเดินทางในอนาคตของคุณได้เลย โลกเรามองหาวิธีเดินทางและการขนส่งที่เร็วกว่า และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอยู่เสมอ เริ่มจากเครื่องบินบินได้เร็วถึง 700-900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะที่จะใช้ในการเดินทางไกล แต่จะขาดประสิทธิภาพและต้นทุนสูงขึ้น เมื่อบินในระยะที่ใกล้กว่า 700 กิโลเมตร maglev รถไฟความเร็วสูงที่ใช้พลังงานแม่เหล็กในการลอยตัว และเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องมีล้อ ทำให้กลายเป็นรถไฟที่วิ่งได้เร็วถึง 500-600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง maglev กลายเป็นลูกครึ่งซึ่งบินได้เร็วเหมือนเครื่องบิน แต่คล่องตัวเหมือนรถไฟ เพราะทำสถานีได้ในตัวเมือง คุณสามารถดูเรื่อง maglev จากคลิปด้านบนได้เลย Hyperloop คืออะไร Hyperloop คือรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งได้เร็วถึง 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าเครื่องบินซะอีก โดยการรวม 2 เทคโนโลยีสุดเจ๋งเข้าด้วยกัน คือการใช้รถไฟ maglev วิ่งในท่อสุญญากาศ เพื่อลดข้อจำกัดด้านความเร็วของยานพาหนะทั้ง 2 ข้อที่สำคัญคือ 1. แรงเสียดทาน ถึงแม้รถไฟ maglev จะเป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานแม่เหล็กช่วยในการลอยตัวจากพื้น และเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วถึง 500-600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะ maglev ไม่มีล้อ ซึ่งช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างล้อและพื้นรางลงได้อย่างมหาศาล ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อจำกัดสำคัญ ที่ทำให้รถไฟความเร็วสูงที่ใช้ล้อวิ่งได้เพียง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณดูเรื่องรถไฟความเร็วสูงได้จากคลิปด้านบนได้เลย แต่ maglev ก็ยังเหลือข้อจำกัดอีกข้อ คือแรงต้านของอากาศ ในขณะที่ maglev วิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะออกแบบตามหลักพลศาสตร์ให้ลู่ลมที่สุดแล้ว 2. แรงต้านอากาศ ยานอวกาศเช่นยานครูดากอนของ spacex สามารถบินในอวกาศได้เร็วถึง 25,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้พลังงานน้อยกว่าเมื่อเทียบกับพื้นโลก เพราะยานอวกาศไม่มีแรงเสียดทานจากล้อ ไม่มีแรงต้านอากาศ เพราะเป็นสุญญากาศ ซึ่งยานอวกาศบินได้เร็วมาก เพราะไม่มีข้อจำกัดด้านความเร็วทั้งสองข้อครับ Hyperloop ใช้แนวคิดเดียวกัน โดยดูดอากาศออกจากท่อจนเกือบเป็นสุญญากาศ เหมือนชั้นบรรยากาศตอนที่เครื่องบินบินสูงจากพื้นโลก 60 กิโลเมตร สูงขึ้น 6 เท่าจากที่เครื่องบินโดยสารปกติบินอยู่ที่ความสูง 10 กิโลเมตร เพื่อให้รถไฟ maglev วิ่งโดยไม่มีแรงต้านอากาศ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความเร็วได้เป็น 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้ำสุดๆครับ ปี 1847 ได้เริ่มมีการเสนอไอเดียการสร้างรถไฟในท่อดูดอากาศ โดยไอซัมบัต บรูเนล วิศวกรชาวอังกฤษมาเป็นร้อยปีแล้ว ด้วยแนวคิดการขับเคลื่อนรถม้าที่เกิดจากแรงดันที่ดูดอากาศออกจากท่อ แล้ววิ่งได้เร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทดลองใช้ได้ไม่นานก็ล้มเหลว เพราะมีอากาศรั่วจากท่อ ปี 2013 Elon Musk เจ้าพ่อนักเทคโนโลยีและมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก ได้แรงบันดาลใจจากไอเดียเดิมของไอซัมบาร์ดมาปัดฝุ่น แล้วเสนอเป็นไอเดียใหม่
I have a name for it, which is called the Hyperloop.
ในชื่อ Hyperloop ยานพาหนะแห่งอนาคตที่จะวิ่งได้เร็วที่สุดในโลกถึง 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อเชิญชวนให้คนพัฒนาเทคโนโลยีกันต่อครับ Hyperloop กลายเป็นเทคโนโลยีที่ฮือฮามาก สร้างความสนใจให้กับนักลงทุน นักพัฒนาเทคโนโลยี และรัฐบาลจากหลายประเทศ แข่งขันทุ่มเททั้งเงินทุน และเวลาในการพัฒนา Hyperloop เพื่อจะเปิดให้บริการ Hyperloop เป็นรายแรกของโลก Hyperloop TT หรือ Hyperloop Transportation Technology เป็นบริษัทอเมริกัน ที่ระดมทุนไปกว่า 1,500 ล้านบาท ออกแบบ Hyperloop ที่บรรจุผู้โดยสารได้ครั้งละ 28-50 คน พัฒนาวัสดุพิเศษ Carbon Smart Fiber ที่ฝังเซ็นเซอร์ ใช้หุ้มผิว Hyperloop เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆ เช่น ความเสถียร อุณหภูมิ โดยไม่ต้องมีสายระยงระยาง แล้ววางแผนใช้แผงโซล่าติดที่ราง เพื่อใช้ไฟฟ้าจากพลังงานจากแสงอาทิตย์ ปี 2017 Hyperloop TT มีแผนสร้างศูนย์วิจัยและทดสอบ Hyperloop ที่เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศส ให้แล้วเสร็จและพร้อมเปิดทดลองในปี 2023 ปี 2018 Hyperloop TT วางแผนสร้างเส้นทางในตะวันออกกลาง จากดูไบไปอาบูดาบีระยะทาง 150 กิโลเมตร ด้วยมูลค่า 180,000 ล้านบาท เฉลี่ยกิโลเมตรละ 1,200 ล้านบาท ช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางลงเหลือเพียง 15 นาที โดยในสัญญาจะเริ่มด้วยการสร้างเส้นทางทดสอบยาว 10 กิโลเมตร ให้แล้วเสร็จและพร้อมเริ่มการทดสอบในปี 2023 Virgin Hyperloop เป็นบริษัทอเมริกัน เดิมชื่อ Hyperloop One แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น Virgin Hyperloop หลังจากมหาเศรษฐีชาวอังกฤษริชาร์ด แบรนสันเข้าร่วมทุน แล้วระดมทุนไปกว่า 12,000 ล้านบาท ถึงปัจจุบัน Virgin Hyperloop ถือได้ว่าเป็นทีม Hyperloop ที่ก้าวหน้าที่สุด สามารถสร้างเส้นทางทดสอบ Hyperloop เต็มรูปแบบสำเร็จเป็นรายแรกของโลก ในทะเลทรายที่ลาสเวกัสอเมริกา ยาว 500 เมตร มีระบบแบ่งท่อเป็นส่วนๆ เพื่อดูดอากาศทำสุญญากาศแยกส่วน หรือเพื่อทำทางออกฉุกเฉินในอนาคต มีเซ็นเซอร์ติดตลอดทาง เพื่อรายงานสภาพท่อไปที่ส่วนกลางในการควบคุม แล้วพัฒนาเทคโนโลยี Hyperloop ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ปลอดภัยขึ้น ลดต้นทุนลง และใช้งานได้จริง ปี 2017 มีการทดสอบ Hyperloop แบบไร้ผู้โดยสาร ด้วยยาน XP1 ได้เร็วสุดที่ 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปี 2020 มีการทดสอบ Hyperloop แบบมีผู้โดยสารเป็นครั้งแรกของโลก ด้วยยานชื่อ XP2 โดยมีผู้โดยสาร 2 คน ซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของ Virgin Hyperloop เอง คือจอร์จ ไจเจลผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO และซาร่า ลูเชียน ผู้อำนวยการด้านผู้โดยสาร ซึ่งเป็นการทดสอบทำความเร็วสูงสุดได้ 172 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนระยะทางไกล 500 เมตร ใช้เวลาทั้งหมด 20 วินาที ตอนนี้อยู่ระหว่างการร่วมมือกับประเทศต่างๆ ในการศึกษาความเป็นไปได้ ในการสร้างเส้นทาง Hyperloop ใน 6 ประเทศคือ อเมริกา แคนาดา เม็กซิโก อังกฤษ อินเดีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ Hardt Hyperloop เป็นบริษัทของเนเธอร์แลนด์ได้ระดมทุนเริ่มต้นที่ 23 ล้านบาท มีการออกแบบต่างจากคนอื่น โดยมีรางอยู่ที่เพดาน แล้วตัวรถ Hyperloop ห้อยลงมาจากเพดาน มีแผนสร้างโครงข่ายเส้นทาง Hyperloop ครอบคลุมทั่วยุโรประยะทางรวม 10,000 กิโลเมตร เหมือนโครงข่ายทางด่วน เพื่อทำให้ Hyperloop มีความยืดหยุ่น รองรับความต้องการที่หลากหลายในการเดินทาง Hyperloop แต่ละขบวนรองรับได้ 12-28 ที่นั่ง มีจุดเริ่มต้นและจุดหมายปลายทางที่แน่นอน วิ่งรวดเดียวโดยไม่ต้องแวะจอดสถานีอื่น มีสถานีใหญ่ซึ่งเป็น hub เหมือนสนามบิน ถึงตอนนี้ Hardt Hyperloop ทำได้เพียงการทดสอบวิ่งรถไฟ maglev ด้วยความเร็วต่ำบนเส้นทางทดสอบสั้นๆ และมีแผนสร้างศูนย์การทดสอบ Hyperloop ในยุโรปเส้นทางยาว 2.6 กิโลเมตร เพื่อทดสอบความเร็วสูงสุดที่ 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วๆนี้ เกิดอะไรขึ้นกับ Hyperloop เกือบ 10 ปีที่ผ่านมา Hyperloop เป็นกระแสที่แรงสุดๆในสื่อต่างๆ หลายคนเชื่อว่ามันคือยานพาหนะแห่งอนาคตที่เป็นจริงได้ และหลายคนคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เทคโนโลยีในฝันแค่นั้นเอง ตั้งแต่ปี 2013 ที่ Elon Musk เสนอไอเดีย Hyperloop ตัวเขาเองก็ไม่เคยโฟกัสพัฒนา
Name for it, which is called the Hyperloop.
Hyperloop ต่อเลย Elon Musk เป็นเพียงผู้สนับสนุนให้มีการแข่งขัน Hyperloop ระดับนักศึกษา โดยสร้างเส้นทางทดสอบยาว 1.6 กิโลเมตร ให้ข้างสำนักงานใหญ่ของ spacex ที่แคลิฟอร์เนีย และจัดการแข่งขันขึ้น 3 ครั้งในปี 2016 2017 และ 2019 โดยทีมผู้ชนะได้สร้างสถิติไว้ด้วยความเร็วสูงสุดที่ 463 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน Boring Company ของ Elon Musk ที่ขุดอุโมงค์เพื่อช่วยในการขนย้ายรถได้สะดวกและเร็วขึ้น ก็ไม่ได้พูดถึงการทำอุโมงค์ให้เป็นสุญญากาศเลย ส่วนนักลงทุนและนักพัฒนาเทคโนโลยีที่ทุ่มทั้งทุนและเวลาไปกับ Hyperloop อย่าง Virgin Hyperloop ที่ระดมทุนได้สูงสุดและมีความก้าวหน้าที่สุด ยังเพิ่งสามารถทำความเร็วได้สูงสุดเพียง 172 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจุผู้โดยสารได้เพียง 2 คน บนเส้นทางยาวแค่ 500 เมตร ในขณะที่เทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงอย่าง maglev ได้พิสูจน์ตัวเองมายาวนานแล้ว maglev ของจีนที่เซี่ยงไฮ้วิ่งให้บริการได้เร็วถึง 439 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมา 17 ปีแล้ว maglev L0 ของญี่ปุ่นที่นาโกย่าวิ่งได้เร็วถึง 603 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ทดสอบวิ่งไปมากกว่า 3 ล้านกิโลเมตรแล้ว ส่วน Hyperloop ยังคงเป็นเทคโนโลยีที่ต้องพิสูจน์ตัวเองกันอีกเยอะครับ เช่น 1. การทำท่อสุญญากาศ การดูดอากาศออกจากท่อ ตามแนวเส้นทาง Hyperloop ที่ยาวเป็น100กิโลเมตรให้เป็นสุญญากาศ เป็นเรื่องที่ยากมากๆ เส้นทางทดสอบที่ยาวสุดของ Virgin Hyperloop เองยังทำได้ยาวแค่ 500 เมตรครับ 2. ความปลอดภัยของท่อสุญญากาศ ความปลอดภัยของการระเบิดของท่อ ที่สูบอากาศออกจนเป็นสุญญากาศ ต้องทนแรงอัดมหาศาลของอากาศภายนอกท่อ ที่มีมากกว่าภายในท่อถึงพันเท่า ตลอดเส้นทางระยะยาวนั้น ก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงและท้าทายมากๆ 3. ความคุ้มค่าในการลงทุน Hyperloop อาจเป็นเทคโนโลยีที่ไม่คุ้มทุน เพราะขนาดการลงทุนในรถไฟ maglev ซึ่งต้นทุนน้อยกว่า และรองรับผู้โดยสารต่อเที่ยวได้มากกว่าเป็นร้อยคน ยังใช้เวลานานมากกว่าจะคุ้มทุน ส่วน Hyperloop ลงทุนสูงกว่า และรองรับผู้โดยสารต่อเที่ยวได้น้อยกว่า อาจทำให้ไม่คุ้มค่าในการลงทุนครับ โดยส่วนตัวผมแล้ว ถ้า Hyperloop เกิดขึ้นได้จริง คงเหมาะที่จะเริ่มใช้ในการขนส่งสินค้าก่อน เพื่อพิสูจน์ด้านความปลอดภัย และเพิ่มความไว้ใจให้ผู้คนครับ คุณคิดยังไงกับเทคโนโลยี Hyperloop Comment เล่าสู่กันฟังบ้าง ชอบกด Like และแชร์เพื่อนคุณโดนด้วยกัน กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เรื่องเด็ดต้องโดนใหม่ สวัสดีครับ